โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมา ทำการสอนรูท จะมาลองรูทเครื่อง True Smart 4.0 Max นะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่ โอเค อาจจะเห็นฟิล์มล้าวๆนะครับ โอเค เพราะว่า มัน ไปคืดกับ ฝาผนังนะครับ โอเค มา นี่นะ ซึ่งผมได้ทำการโหลด Kingo Root มาแล้วนะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปนะ โอเค แล้วมันให้กดตรงนี้ใช่ไหม ผมก็กด โอเค รอสักครู่ครับ
กินแล้วไม่กินยังจะอุ้ย เปิดไฟ
ผมจะไม่ขอตัดไปนะครับ เพราะว่า จะให้ดูนะว่ามันรูทได้หรือรูทไม่ได้นะครับ เป็นรุ่น True Smart Max 4.0 นะครับ เอา root fail ซึ่งงั้น เดี๋ยวลองไปดูนี่ root fail ครับ เดี๋ยว ทำการรูทใหม่ครับ นับ กด นี่นะ เมื่อกี้มันบอกว่า root fail นะครับ ผมขอให้รูทได้ เพราะผมอยากรูทมานานแล้วนะครับ ผมหาวิธีรูท ยังไงมันก็ไม่ได้นะครับ นะครับ ขอครับ ตอนนี้ก็ถ่ายในที่นอนนะครับ กำลังชาร์จแบตถ่ายอยู่เลยนะ ตรงนั้น ชาร์จอยู่เลยนะ เอา root fail อีกแล้ว นี่ทำไมมัน fail วะ เดี๋ยวนะกดย้อนกลับ ลองไป root cracker กด root ไม่ได้อะ เดี๋ยวนะลองดูอีกครั้ง เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 5.1 นะครับ เครื่องคนอื่นนี่ผมไปดูนะทำไมมันรูทได้ทำไมเครื่องผมมันรูทไม่ได้นะ ผมก็งงนะครับ ทั้งที่ก็ไป แลกเซเว่นเหมือนกันนะ ไม่ได้แลกดิ ซื้อ500เหมือนกันนะ เนี่ยครับรอสักครู่ครับ เฟลอยู่แล้ว โอ้ย มันเป็นอะไรนักหนาวะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปใช้ King Root นะครับ เมื่อกี้ผมใช้ Kingo Root นะ ใครที่รู้ก็บอกด้วยแล้วกันนะครับ ผมลองมาหมดแล้วนะ มันก็ไม่ได้อะ โอเค root start root ตรงนี้ โอเค ต่อ ก็รอสักครู่นะครับ มันกำลังทำการ ดำเนินการรูทให้เรานะครับ ที่ผมกำลังจิ้มๆเนี่ย เพราะว่าผมอยากรู้นะครับว่า มันค้างหรือไม่ค้างนะครับ 51ละ Loading ถ้ารูทได้แสดงว่า เครื่องผมนี่รูทได้แล้ว นี่นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้มันกำลังทำการ install นะครับ จน ได้แค่นี้เหรอ Enable to root อะไรเนี่ย Before install bro เดี๋ยวลองไป ใช้ root checker ดูนะครับ เอาเข้าไป root checker โอเคตรวจสอบการรูท ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้อะ ผมอยากรู้มากเลย เดี๋ยวลอง อะไรเนี่ย รูท ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อมันบอกว่ารูทแบบยากอยู่นะครับ เครื่องทูเนี่ยจะรูทยากนิดนึง โอเคครับ สรุปแล้วนะ รูทไม่ได้นะครับ คือไม่ผ่านการรูทนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วว่ามันจะรูทยังไง ก็หมดหนทางแล้วนะครับ
เอาออกก่อนเอาออกก่อน เอาแล้วก็เอาไว้ ไว้เลย
สรุปครับรูทไม่ได้นะครับโอเคงั้นคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีวิธีรูทก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย